สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะนิวก็จะมาพูดถึงการรักษาสิทธิประโยชน์ของตัวเองในการรับค่าคอมมิชชั่นกับบริษัท LifeWave นะคะ ก็อย่างนี้นะคะมีบางท่านนะคะที่รักษาสิทธิ์ไม่ทัน รักษายอดไม่ทัน แล้วคะแนนหายไปนะคะ นิวฝากไว้นิดนึงนะคะว่า วันนี้นะคะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ สมัครแล้วนะคะ อยากให้ทุกๆท่านนะคะ เข้ารหัสตัวเองให้เป็นนะคะ เข้าไปดูผังองค์กรให้เป็นนะคะ เพราะว่าหลายท่านที่สมัครเข้ามานิวก็เข้าใจนะคะว่าช่วงแรกๆอาจจะเข้าดูไม่เป็น แต่ว่าวันนี้เราเข้ามาในธุรกิจได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราควรจะเข้าไปดูผังตัวเอง เพราะว่าไม่เช่นนั้น คะแนนเราจะหาย ถ้าคะแนนเราหายแสดงว่ารายได้เราหายไปทั้งหมดเลยนะคะ ก็เข้าไปดูรหัสตัวเอง เข้าไปดูที่การสั่งซื้อ การสั่งซื้อเราซื้อเมื่อไหร่นะคะ นับไป 31 วันนะคะ แต่ว่าวันนี้นิวแนะนำว่าวันนี้เราถ้าสมมติว่าเราซื้อสินค้าวันที่ 10 เราก็ควรจะบันทึกไว้ในมือถือเราในปฏิทินของเราว่าเราซื้อสินค้าวันที่ 10 เดือนหน้าเราก็จะซื้อสินค้าภายในวันที่ 10 นะคะ แบบนี้คะแนนเราจะไม่หายไปไหนนะคะ รายได้เราก็จะไม่หายไปไหนด้วยนะคะ ในการรักษาสิทธิ์นะคะ ก็คนสำหรับ คนที่ ยังไม่มีตำแหน่งเป็น manager และสูงขึ้นไปนะคะ ก็ให้รักษาสิทธิ์เดือนละ 1 แพ็คไว้ก่อน 1 แพ็คของ Silent Night หรือว่า Eon หรือว่า X39 นะคะ X39 1 แพ็คจะได้ 77 คะแนนนะคะ Eon กับ Silent Night จะได้ 55 คะแนนก็รักษาสิทธิ์ไว้นะคะ แล้วคนที่มีตำแหน่งตั้งแต่ Manager และสูงขึ้นไปนะคะ ให้รักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะ เดือนละ 110 คะแนน 110 คะแนนก็สามารถที่จะซื้อ X39 2 แพ็คได้ แล้วก็ Eon 2 แพ็คหรือว่า Silent Night 2 แพ็คได้นะคะ อันนี้ก็ เป็นสิทธิประโยชน์ของทุกคนนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะ เราเข้ามาสู่ธุรกิจแล้วนิวก็อยากให้ทุกๆท่านมีรายได้สำเร็จไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวถ้ารายได้มันหายนี่กำลังใจมันจะเหนื่อยมันจะท้อนะคะ เพราะฉะนั้น เข้าไปดูนะคะ เข้าดูไม่เป็นก็คุยกับคน บอกให้คนที่ชวนมาเนี่ยค่ะ ที่แนะนำท่านมาหรือ upline ใครก็ได้ช่วยสอนให้เข้าไปดูนะคะ อันนี้นิวฝากไว้นะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะสำเร็จไปด้วยกันมีรายได้หลักแสนหลักล้านไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ